วันนี้ช่วงเช้าพลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพ องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่งอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่โดยมีนายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่งเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียน เก้าร้อยสามสิบหก คนมีครูและบุคลากร ห้าสิบห้า คนมีนายพรชัยสัสดีเดชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์และผลการเรียนเป็นอันดับที่หนึ่งของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ด้านการพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลการศึกษาของนักเรียนอาทิทักษะคณิตศาสตร์นำจินตคณิตมาปรับใช้ในวิชาเรียนของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามถึงประถมศึกษาปีที่สาม จากนั้นองคมนตรีและคณะเยี่ยมชมกิจกรรมและผลงานนักเรียนอาทิฐานหมอน้อยสร้างสุขเรียนรู้โภชนาการอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในแต่ละช่วงวัยเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีต่อตนเองฐานโรบอทฐานจินตคณิตกิจกรรมส่งเสริมอาชีพเช่นฐานจักรคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นจักรปักคอมพิวเตอร์พระราชทานจากการจัดสรรของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จิตรกรน้อย Little Chef ตัดผมฐานกบน้อยสร้างอาชีพฐานเห็ดต้นอ่อนทานตะวันไข่เค็มไอศครีมสมุนไพรและฐานร้อยเรื่องเมืองกระบี่ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนผ้าห่มและสื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลไปมอบให้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์หนึ่งด้วย จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ซึ่งจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียน ห้าร้อยยี่สิบเก้า คนมีครูและบุคลากร สามสิบเอ็ด คนมีนางพรทิพย์สัสดีเดชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนณห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สองมีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษามีเป้าหมายให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรมนำวิชาพัฒนาอาชีพและมีสุขภาพแข็งแรงมีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นอาทิหลักสูตรท้องถิ่นสืบสานงานศิลป์โนราบ้านเรา ในรายวิชาเพิ่มเติมทุกระดับชั้น เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรัก ความผูกพัน ความหวงแหน สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านในท้องถิ่นของตน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการส่งเสริมทักษะอาชีพ เน้นการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างกระบี่ อบรมหลักสูตรระยะสั้นประกอบด้วยขนมอบ กราฟิกดีไซน์ การประดิษฐ์เศษวัสดุจากธรรมชาติ การชงชา การทำเครื่องดื่มตามสมัยนิยม และการซ่อมจักรยานยนต์ โดยโรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ให้เป็นสถานศึกษาแกนนำขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะเชิงรุก Active Learning และถอดบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงบ่าย ณ ที่ว่าการอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง องคมนตรีและคณะประชุมติดตามการบริหารจัดการที่ดินของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดตรัง มีนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยที่ดินของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มีจำนวนสองแปลง ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ประกอบด้วยแปลงที่หนึ่งโฉนดที่ดินเลขที่ หนึ่งห้าสองสอง มีเนื้อที่ สี่ ไร่ สาม งาน สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตารางวา และแปลงที่สอง โฉนดเลขดินโฉนดที่ดินเลขที่ สองสี่หนึ่งสาม เนื้อที่ ห้า ไร่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางวา มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบหมายให้จังหวัดตรังทำสัญญาเช่าที่ดินบางส่วนในที่ดินแปลงที่หนึ่งกับผู้เช่าปลูกสร้างที่อยู่อาศัยจำนวน ห้า ครอบครัว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อัตราค่าเช่ารายละ หนึ่งร้อย บาทต่อปี ปัจจุบันผู้เช่าทั้ง สี่ ครอบครัวได้ยุติการเช่าที่ดินแล้ว ทั้งนี้จังหวัดตรัง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรัง อำเภอกันตัง สถานีรถไฟกันตัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยในที่ดินแปลงดังกล่าวมาโดยตลอด รวมทั้งจัดเตรียมแผนการใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป